นิสสัน โน๊ต รถปี 2018 จดปี 2019 รุ่น 1.2V เครื่อง 1,200 cc เลขไมล์วิ่ง 60,000 กิโลเมตร เกียร์ออโต้ CVT เครื่องยนต์เบนซิน ไม่เคยติดแก๊ส ภายในสะอาดสวยเบาะผ้ากำมะหยี่ เครื่องเสียงเดิมติดรถ CD AUX แอร์ ดิจิตอลปรับออโต้ ปุ่มกดสตาร์ท กุญแจรีโมท ล้อแม็กขอบ 15 ยางปี 2021 ดอกแน่น ใช้ได้อีกนาน กระจกมองหลังปรับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้ารอบคัน เล่มทะเบียน พร้อมเอกสารครบ รถบอดี้เดิมเครื่องเดิม ไม่มีการปรับแต่งใดๆ สีมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆของรถมือสอง รับประกันไม่ชนหนัก ไม่น้ำท่วม เครื่องดี ช่วงล่างดี ภายในสวยรับประกันการโอนเลขเครื่องเลขตัวถังตรง เล่มสวย รับประกันคืนเงินเต็มจำนวน ถ้ารถชนหนักจมน้ำตัดต่อตอกเลขโอนไม่ได้ ราคา 245,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 4,500 บาท ผ่อนได้สูงสุด 6 ปี ฟรีดาวน์ฟรีค่าโอน ฟรีประกันภัย ฟรีจัดส่งทั่วประเทศ ซื้อเงินสดต่อรองได้ ไม่บวกแวต 7%สนใจติดต่อ 0864234699 รถบ้านบางเขน